พูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานมันมีประเด็นหนึ่งฮะที่เรานำเสนอไปนะครับซึ่งก็กลายเป็นเรื่องที่หลายคนก็เอาไปพูดคุยกันในวงนะฮะแล้วก็ส่งต่อกันก็คือกรณีของสว นะสวเมื่อวานนี้ออกมาประกาศชัดเจนบอกว่าเอ๊ะถ้าแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วอะไรอันไหนที่มันไปแตะ
ครับ
อำนาจสวสองสองเจ็ดหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะ
สองเจ็ดสอง
ไป อ๋อสองเจ็ดสองไปแตะอำนาจสวเนี่ย เทหมดเลยไม่ยกมือให้ไม่ให้ผ่านไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนถ้าแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วมาแตะอำนาจสวไม่ยอมนะฮะวันนี้ปรากฏว่าคุณสุทินคลังแสงครับประธานวิปฝ่ายค้านเองก็เลยให้สัมภาษณ์นะการที่สวประกาศแบนร่างรัฐธรรมนูญที่จะเข้ามาแล้วก็ไปแตะอำนาจสวนะครับแล้วก็ประกาศว่าจะรับเฉพาะร่างของพลังประชารัฐเนี่ย คุณสุทินบอกว่าต้องขอถามกลับไปที่สวว่าที่บอกว่าจะรับเฉพาะร่างของพลังประชารัฐเนี่ยท่านคิดทบทวนดีหรือยัง เหตุผลของท่านคืออะไรอธิบายสังคมมาหน่อยสิเพราะว่าร่างของพรรคพลังประชารัฐกับร่างฝ่ายค้านเนี่ยก็เหมือนกันกับทุกอย่างนะ โดยเฉพาะระบบเลือกตั้งหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะแล้วก่อนหน้านี้ที่ฝ่ายค้านเขายื่นไปคุณเอกพัฒน์จำได้นะที่ที่ตีตกไปอ่ะ
ครับ
นะตอนนั้นนี่บอกว่าจะต้องทำประชามติก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เสนอเรื่องประชามติไปด้วยนะครับเราทำตามหมดแล้วแล้วท่านจะมาปฏิเสธก่อนถามประชาชนได้ยังไง เราจะทำประชามติก่อนท่านจะมาปฏิเสธก่อนได้ยังไงเหตุใดท่านกลัวแสงแห่งความเป็นประชาธิปไตย ถ้าประชาชนเขาไม่ให้ผ่านก็ไม่ได้แก้ อย่างนี้แปลว่าท่านกลัวประชาชนไปด้วยหรือเปล่านี่คุณสุทินถามแบบนี้ แล้วในช่วงท้ายเนี่ยคุณสุทินบอกฮะ
อืม
ถ้าวันนี้เนี่ยสวไม่รับร่างของพวกเราเนี่ยผมก็มองไม่เห็นเหตุผลเลย มีเหตุผลเดียวฮะคือท่านมีธงในใจแล้ว ว่าอย่างไรก็ไม่รับทำอย่างไรก็ไม่รับไม่แก้แบบนี้ท่านก็บอกมาตรงๆเลยนะฮะและที่สวพูดแบบนี้มันเป็นการไม่เกรงใจประชาชนแล้วท้าทายประชาชนฮะ อืม
อืม นี่วันนี้คุณสุทินก็มองใน คือเมื่อวานด้วย ด้วยคำพูดแล้วก็ด้วยท่าทีของคุณเสรีด้วย ที่ออกมาประกาศชัดเลย
อืม
ยังไม่ทันจะได้คุยเลยบอกว่าเทก่อนแล้วอ่ะ อ่าคุณสุทินก็เลยบอกโอ้แบบนี้เนี่ย
เออ
คือเราก็ทำตามหลักเกณฑ์หลักการที่ว่ากันมาทุกอย่างแล้ว ปรากฏสุดท้ายท่านยังไม่ทันได้พิจารณาอะไรท่านคว่ำแล้ว นะ มันก็เหมือนเป็นการ
ท่านปฏิเสธล่วงหน้า
เออ ไม่ ไม่เกรงใจประชาชนหรือเปล่า ท้าทายประชาชนหรือเปล่า นี่คุณสุทินก็มองประเด็นนี้ไว้อย่างนี้นะครับ
อืม
อีกคนนึง คนนี้ก็เมื่อข่าวแรกที่เราคุยกันในเรื่องของ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็จัดเต็มไปแล้วนะ เรื่องนี้ท่านก็จัดเต็มเหมือนกัน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับ วันนี้คุณเสรีพิศุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่าจะคิดแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเนี่ยมันไม่ใช่ อย่างร่างที่พรรคพลังประชารัฐยื่นเนี่ยถามว่า จะยื่นมาทำไม จะยื่นมาทำไมก็ตอนนั้นเนี่ยขัดขวางไม่ยอมให้รัฐธรรมนูญเนี่ยผ่าน ต่อมามีการคุยกันมีการพิจารณากันเรื่องพรบออกเสียงประชามติซึ่งตอนนี้ยังพิจารณาไม่เสร็จก็ควรจะให้เป็นไปตามขั้นตอนต้องพิจารณาพรบประชามติให้เสร็จ
อืม
ตั้งสสรนะตั้งสสรขึ้นไปร่างรัฐธรรมนูญให้ถูกต้องเป็นธรรม
อืม
ไม่ใช่ออกแบบมาเพื่อคนคนเดียวเท่านั้น เมื่อสองวันก่อนนะคุณเสรีพิศุทธ์บอกเมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีการประชุมวุฒิสภา พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ถามสวทำนองว่าอ้าวใครสนับสนุนผมบ้างนะใครมีใครไม่ support ผมหรือเปล่า ปรากฏว่าเงียบเป็นสากกระเบือ เงียบเป็นสากกระเบือนี่คุณเสรีพิศุทธ์พูดอย่างนี้นะเงียบเป็นสากกระเบือก็ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไมเหมือนกัน
ครับ
เออนี่ฮะเอากันตรงๆเลยบอกไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไมเหมือนกัน นะฮะส่วนส่วนคุณเสรีก็พูดเหมือนกันส่วนกรณีที่มีการพูดถึงว่าจะกลับไปให้มีการสนับสนุนบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยพร้อมหรือเปล่าในเรื่องนี้ ท่านเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นพรรคเล็กนะเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะไปต่อสู้กับเขา ประชาชนเนี่ยให้ความไว้วางใจเราเท่านี้แต่ถ้ามีความเห็นนะฮะในกรณีที่มีความเห็นว่าถ้ากลับไปเป็นบัตรสองใบจริงๆเนี่ย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับประชาชนจะสองใบหรือใบเดียวคิดได้อย่างไรว่าอะไรจะเป็นประโยชน์เราไม่รู้ว่าประชาชนเนี่ยจะเลือกใคร การเลือกตั้ง ขึ้นอยู่กับประชาชน นี่คือสิ่งที่ทางท่านเสรีพิศุทธ์พูดมาวันนี้นะแต่ประเด็นใจความสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของสวนี่แหละบอกมีไว้ทำไม
อืม
อีกคนหนึ่งคุณกุลพัฒน์ออกมาแบบตรงๆไม่ต้องเนียไม่ต้องอายเพราะเมื่อวานสวก็ตรงวันนี้เขาก็ตรงเหมือนกันคุณรังสิมันต์โรมฮะสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลวันนี้คุณโรมเนี่ยโพสต์เรื่องสวนี่นะฮะ
อืม ครับ
ใน Facebook Fanpage ของตัวเอง ระบุว่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั้งประชาชนและพรรคการเมืองต่างๆมีข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในแบบฉบับของตัวเองก็ปรากฏว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มเดิมๆด่าหน้าออกมาหวงกันอำนาจอันไม่ชอบธรรมของตัวเอง คนกลุ่มนี้ได้แก่พวกสวสองร้อยห้าสิบคนที่คสช.เลือกมาที่เที่ยวมาชี้หน้าหาว่าข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญให้ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายก เป็นการลุแก่อำนาจเป็นแค่การหาเสียงและคุณโรมก็บอกจริงๆแล้วพวกท่านต่างหากที่แสดงความกำแหงลำพองว่าเสียงของตัวเองเป็นใหญ่ ประกาศกร้าวชี้เป็นชี้ตายล่วงหน้าว่าจะรับแต่ร่างของพลังประชารัฐไม่เอาของพรรคฝ่ายค้านแน่นอน
อืม
แล้วก็บอกว่าสวก็ยังเป็นสวอยู่วันยังค่ำนะฮะทั้งที่มาของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน อำนาจของตัวเองก็ไร้ประโยชน์แก่ประชาชนเป็นได้แค่เพื่อช่วยสืบทอดอำนาจของคสช.
อันที่จริงองค์กรแบบนี้ไม่สมควรมีตัวตนอยู่เลยด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่านอกจากจะอยู่สูบกินเงินภาษีประชาชนรวมเดือนแล้วยี่สิบแปดล้านแล้วอย่างไม่อายแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
กับอำนาจเลือกนายกที่ทั้งภาคประชาชนและทั้งภาคการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านต่างเห็นพ้องว่าไม่ควรมีอีกแล้วก็ยังไม่ยอมสละ ถามจริงๆเถิดว่าใครกันแน่ที่รู้แก่อำนาจใครกันแน่ที่เสพติดอำนาจ นี่คือสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ก็ใส่กันไปตรงๆฮะไม่ไม่มีต้องมาเหนียมอายกันเลยฮะใส่กันแล้ว
อืม ครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ